มาทำงานกันค่ะวันนี้ตรวจตารางค่ะ อ่ะเมื่อกี้ถึงใคร
ครูพิทยาภรณ์
โอเคต่อไปสดทสองทับสองเริ่มที่ครูสง่าค่ะ หนึ่งสามหนึ่ง ครูสง่าคาบหนึ่งสองวันจันทร์ สองศูนย์หนึ่งหก ห้องสดทสองทับสองโอเค แล้วก็
ห้องอะไรนะคะชดท
ห้อง ชดทสองทับสอง ห้องหนึ่งสามหนึ่ง อ่ะแล้วก็คาบที่สามสี่วันพุธ หนึ่งสามหนึ่งเหมือนกัน อ่า ครูเพชรรัตน์ค่ะ หนึ่งสามหนึ่งอังคารสามสี่ รหัสสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสอง
วันอังคาร
อังคารสามสี่
รหัส
พฤหัสแปดเก้าห้องหนึ่งสองหนึ่ง
เดี๋ยวนะคะครูโอ้ เมื่อกี้ครูเพชรรัตน์
สดทสองทับสองแปดเก้าพฤหัส
แปดเก้า
แปดเก้าพฤหัสห้อง หนึ่งสองหนึ่ง
กับเมื่อกี้วันอังคาร
อันอ่าอังคารห้องหนึ่งสามหนึ่งสามสี่ โอเค ของ เจ็ดสี่ไหม ของ สุนันทา สุนันทาห้องหนึ่งสามหนึ่ง สุนันทาหนึ่งสามหนึ่งคาบสามสี่วันพฤหัส แล้วก็อ่าแปดเก้าอังคารค่ะ ห้องหนึ่งสองหนึ่ง แปดเก้าอังคารหนึ่งสองหนึ่ง มีไหมใช่ไหม
หนึ่งสองหนึ่งใช่
ต่อไปพลอย พลอยห้องหนึ่งสามสองหกเจ็ดอังคารรหัสสองศูนย์หนึ่งสี่ แล้วก็หกเจ็ดวันศุกร์ ห้องหนึ่งสามสองเหมือนกัน ต่อไปชุติมา ชุติมาวันจันทร์คาบเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ คาบเดียวแล้วก็วันพฤหัสคาบหนึ่งสอง ห้องหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง ผิด <laughs> เป็นวันพฤหัสใช่ไหม วันพฤหัสคาบหนึ่งสองเมื่อกี้ไปเป็น ไปติ๊กของสามทับหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาดู โอเคต่อไปสุรดีค่ะ อืม ชุติมามีสองเปิดชุติมาเหมือนเดิมชุติมามี หกเจ็ดวันพุธด้วยค่ะ ห้องหนึ่งสองสอง หกเจ็ดวันพุธ แล้วก็สุรดีค่ะ สุรดีคาบหกวันจันทร์ หนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็คาบ สามสี่วันศุกร์ ห้องหนึ่งสองสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม โอเค พัชรีวรรณาแสดงว่าครูภาษาอังกฤษยังไม่มาเช็ค สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองโอเคครบค่ะ ต่อไปชดทสองทับสาม <laughs> ขยันขันแข็งค่ะวันนี้ ทำงานเพื่อชาติ
ใจเพื่อเธอ
<laughs> ชดทสองทับสามค่ะครูสุรดีอยู่หน้าครูสุรดีแล้วอ่ะวันจันทร์คาบหนึ่งสอง สิบเอ็ดสองหนึ่งเรายังไม่เจอตารางสิบเอ็ดสองหนึ่งนี้ แล้วก็ ตรงไหน วันศุกร์คาบแปด วิชานี้สามคาบนะ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามโอเคหนึ่งหนึ่งสอง โหเราไปสอนสิบเอ็ดสองหนึ่งด้วยนะเนี่ยเทอมนี้เดินอีกแล้ว ต่อไปครูพิชรัตน์ค่ะ สามสี่จันทร์สิบเอ็ดสองหนึ่ง แล้วก็ โอ้โห สามสี่จันทร์กับสามสี่พฤหัส สองศูนย์หนึ่งสอง โอเค ต่อไปครูสุนันทาค่ะ สุนันทาหกเจ็ดวันจันทร์สิบเอ็ดสองหนึ่งเหมือนกัน สองศูนย์ศูนย์หก หกเจ็ดจันทร์หนึ่งสองพุธ หนึ่งสองพุธ อ่าครูสง่าค่ะ โอ้โห ชดทสองทับสามไปสิบเอ็ดสองหนึ่งหมดเลย <laughs> ไปอยู่นั่นเลย ครูสง่าก็จะเป็นวันอังคารหกเจ็ด สองหนึ่งศูนย์หก แล้วก็วันศุกร์สามสี่ แล้วก็ครูรัตนพันธ์ค่ะ รัตนพันธ์จะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ อันนี้อิเล็กทรอนิกส์ อ่าสามสี่พุธ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็คาบหกวันพฤหัสค่ะ ห้องหนึ่งสองหนึ่ง วิชานี้หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่สามคาบโอเค ครัวนัดค่ะ หนึ่งหนึ่งสองแปดเก้าพฤหัสห้องหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็สามสี่อังคารสิบเอ็ดสองหนึ่ง สามสิบสองค่ะสองสี่หกแปด สิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบ สามสองครูสง่าห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งคาบหกเจ็ด วันพุธ หกเจ็ดพุธโอเค ครบค่ะ เสร็จแล้วค่ะปวชสอง ต่อไปก็ปวชสามสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ อีกสามห้อง โอเคอีกสามห้อง สู้ๆ <laughs> สามทับหนึ่ง พิทยาพรค่ะ มาตรวจตารางนะคะวันนี้ กรรมการมีเยอะมากค่ะ ตามคำสั่ง <laughs> ตอนนี้มีอยู่สองคนค่ะ
ที่เหลือไปไหนหมด
<laughs> พิทยาพรห้องหนึ่งสองหนึ่งค่ะ ภาคสามสี่จันทร์ ทำหน้าที่เพื่อชาติ แล้วก็ ตรงไหน สองหนึ่งศูนย์หนึ่งคาบแปดวันพุธค่ะห้องหนึ่งสองหนึ่ง โอเค สองหนึ่งศูนย์หนึ่งอาจารย์เหล็ก คุณพัชรัตน์ค่ะ คาบหนึ่งสองอังคาร ห้องหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็วันศุกร์คาบสามสี่ห้องหนึ่งสองหนึ่ง ครูสง่าค่ะ ครูสง่า วัน อังคารคาบสามสี่ค่ะ ห้องหนึ่งสามเออห้องหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งคาบ หกเจ็ดวันศุกร์ค่ะ หกเจ็ดวันศุกร์ พลอยค่ะ พลอย พลอยสามสี่พุธค่ะห้องหนึ่งสามสอง แล้วก็แปดเก้าจันทร์ค่ะห้องหนึ่งสามสอง ชุติมาค่ะ หนึ่งสองพุธค่ะห้องหนึ่งสองหนึ่ง อืม โอเค <laughs> ติ๊กแล้วเมื่อกี้ที่ว่าติ๊กผิดงง <laughs> กำลังตกใจคิดว่า ชั่วโมง ซ้อนกัน แล้วก็ ตรงไหน หกเจ็ดอังคาร ห้องหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งหกเจ็ดอังคาร สองหนึ่งศูนย์เก้าวิชาอะไรทฤษฎี โอเค ต่อไปสุดฤดีค่ะ สุดฤดี สามสี่พฤหัสค่ะห้องหนึ่งสองสอง แล้วก็หนึ่งสองพุธค่ะเอ้ยหนึ่งสองศุกร์ ห้องหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง ทั้งหมดสามสิบเอ็ดคาบสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบหก สิบ แปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามเอ็ดสุนันทาคาบหกเจ็ดวันพุธด้วยค่ะ โอเคสามสิบเอ็ด อ้ายสามทับสองฝึกงาน สามทับสองฝึกงานค่ะ
สี่
เปิดผ่านได้เลยมาสามทับสามค่ะห้องสุดท้าย <laughs> ดีใจ ดีใจค่ะ ห้องสุดท้าย โอเค ห้องสุดท้ายแล้วค่ะ มาอยู่หน้าใครเมื่อกี้ อยู่หน้าสง่าใช่ไหมเอาสงมีสง่าไหม สง่าไม่มีค่ะ โอ้ สง่ามีมีมี หกเจ็ดจันทร์ค่ะ ห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หกเจ็ดจันทร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สามสี่พฤหัสค่ะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน สามทับสามนะ ของพลอยค่ะ ไม่ได้ติ๊กเลย หัวแต่ติ๊กทางนี้ไม่ได้ติ๊กของพลอย ของพลอยหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งก็คือวันจันทร์คาบสามสี่ ชททสามทับสาม แล้วก็วัน ศุกร์คาบหนึ่งสอง ห้องหนึ่งหนึ่งสอง สุรดีค่ะ สอง สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์หนึ่งอินเทอร์เน็ตสามค่า อ่า ห้องหนึ่งหนึ่งสองวันจันทร์คาบแปด แล้วก็ วันอังคารคาบสามสี่ แล้วก็วันพุธคาบหนึ่งสองห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่ง รหัสวิชาสองหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ อันนี้ แล้วก็วันศุกร์คาบหกเจ็ด ห้องหนึ่งหนึ่งสอง ชุติมา หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งคาบสามสี่วันศุกร์ค่ะ อ่า ตรงไหน ตรงไหน อ่า แปดเก้าอังคาร หนึ่งสามหนึ่ง โอเค แล้วก็คุณพิศรัตน์ค่ะ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสอง วันพฤหัสคาบหนึ่งสอง แล้วก็วันพุธคาบสามสี่ สุนันทาคาบหกเจ็ดวันพุธ แสดงว่าสุนันทาดูแลสองห้อง
เจ็ดเลย
ดูแลสองห้องใช่ไหมสามทับหนึ่งสามทับสาม
ใช่ค่ะ
โอเค วราพรที่ปรึกษา อ่ะอันนี้สามสิบเอ็ดสองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด สาม แปด อ่ะ สามเอ็ดเดี๋ยวนะสองสี่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ ยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปด <laughs> ทำไมไม่ครบ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อะไรหายสามสิบสามเอ็ดสองคาบอ่ะ หลุดสามสิบเอ็ดคาบ สองสี่หก แปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปด สามสิบสามเอ็ด <laughs> เมื่อกี้ลืมนับอะไร <laughs> โอ้ยห้องสุดท้ายทำให้สับสน
ข้างบนเลย
ครบค่ะ อ่ะแล้วทำไมตรงนี้มีครูรัตนพันธ์ตรงนี้ด้วยคือไม่ได้ติ๊กอ่ะเอาเปิดครูรัตนพันธ์หน่อย วันศุกร์คาบเจ็ดแปด ห้องหนึ่งสองสองไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ อ๋อ เป็นเด็กบัญชีแสดงว่าบัญชีก็ยังไม่มาเช็ค แสดงว่าบัญชียังไม่มาเช็คนี่ ใช่ไหมตอนนี้คือนักเรียนเราครบ
ค่ะ
นักเรียนเราครบแล้ว เราก็มาเช็คครูค่ะว่าตอนนี้ครูของเราที่ไปสอนแผนกต่างๆมีใครบ้างเราต้องตามไปเช็คให้เขา อืม เราต้องตามไปเช็ค ครูสง่าก็สอนในแผนกอย่างเดียวครบ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างครูพิทยาพร เราต้องตามไปเช็ค แผนกนี้ให้เขา ดูนะ ของครูเพชรรัตน์สอนคอมอย่างเดียวครบ ตอนนี้เราก็เหลือครูพิทยาพรที่ต้องตามไปเช็ค จริงๆแล้วแผนกเขาต้องมาเช็คเองแล้วเขาก็ตามมาเอาชั่วโมงของเรา สถานประกอบการสุรดี สุรดีครบ วราพร ตารางเขา น่ารักมากเลย อันนี้กริบ อ๋อสถานประกอบการ โอ้โห ตาราง เอ รบ รัตนพันธ์รัตนพันธ์ ที่จะต้องไปเช็ค สุนันทาสุนันทาคอมอย่างเดียว อนัท อนัทคอมอย่างเดียวลำแพน ลำแพนมีสอนบัญชีด้วย ลำแพนมีสอนเด็กบัญชีด้วย ลอย ลอย ชุติมา สอนบัญชีโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออยู่กี่คน หนึ่งสอง สามสี่เหลือครูสี่คนที่เราต้องตามไปเอาเด็กแผนกอื่นมาเช็ค ตอนนี้เด็กคอมเราเรียบร้อยแล้ว เช็คเสร็จแล้วค่ะตารางครูตารางเด็กตารางห้องนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะของแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลค่ะ ตบมือให้ตัวเอง <laughs>